ดีครับวันนี้ก็อยู่ใน มาเดเมียอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวใหม่ที่เพิ่งออกมา ก็ ตัวน้ำแข็ง นี่ ไอตัวน้ำแข็งตัวนี้บอกเลยว่าเถื่อนมาก เถื่อนมากเลยทุกคน ที่ผมเล่นมาเนี่ย ผมฆ่าคนไปได้เยอะเลย มากๆเลย เออ รู้แล้วมีตัวใหม่มาอะโกโจซาโตรุมายังไง ช่างมันช่างมัน ชึบชึบชึบอืม อย่างเท่ เอ่อ เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ เดี๋ยวโอเค ก็อย่างแรกเอ้ย มีดาบด้วย นี่คือกดตีธรรมดา ถือ ตีธรรมดา แต่ถ้า กดตีแบบเสยขึ้นก็ อย่างนี้ ถ้าแบบไม่มีดาบ ก็อย่างนี้ แต่ถ้าเป็นเสยขึ้นอะเสยขึ้น จะมีหิมะขึ้นมา แต่ก็ท่าแรก เป็นประมาณนี้ อุ้ยโคตรแข็งเลยท่าที่สอง ต่อไปท่าที่สาม ท่าที่สามมันต้องรอให้คนต่อยมามันถึงจะแข็ง ท่าที่สี่ก็ แค่นี้ เอ้ยอย่างเท่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต่อยมันเลือดน้อยดูดิว่ามันมีท่าตายปะ โอเค ดูเหมือนจะมีท่าตายแฮะ เออ ส่วน อันนี้มีท่าตายอยู่นะ ท่าแรกต่อเลย What the hell ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย อันนี้ผมไม่ได้กดอะไรเลยนะ มันต่อเป็นคอมโบให้เลยอะ อืมอย่างนี้ ส่วนท่าที่สองท่าตายเหรอ อย่างนี้ ท่าตาย เท่ แล้วก็มันจะเป็นดาบให้เราใช้อยู่สักพักหนึ่งแล้วก็หายไปนะ ส่วนท่าที่สามท่าตายก็ไม่รู้นะน่าจะแข็งอ่ะ อืม อย่างเท่เลย เฮ้ย เกมนี้เขาทำดีไซน์ดีว่ะ ท่าตายแบบที่สามไม่มี เออ อืมถ้าตายแบบนี้เหรอเรือปัง โบม น้ำแข็ง เดี๋ยวผมจะฟาร์มให้มันเต็มก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบต่างๆนะว่ามันเป็นยังไงท่าแรก มันจะมีหลาย ไอ้นี่มาอย่างเท่เลยท่าแรก ท่าแรกเขาทำดีไซน์ดี อย่างแรกเลยคือ ท่าแรกปึ๊บ อย่างนี้แล้วมันก็จะต่อคอมโบให้เองผมไม่ได้กดอะไรเลยนะ ท่าที่สองก็ต่อยธรรมดาแล้วก็ใช้ท่าหนึ่ง เออมันเต็มแล้วนะต่อยธรรมดาแล้วค่อยใช้ท่าหนึ่งโอเค อย่างนี้ เท่ อืมมีดาบมีดาบและเท่เลยมีดาบและจ้าบเลย นี่ แป๊บนึงถ้าท่าสวยขึ้น ปึ๊บปึ๊บ นี่คือท่าสวยขึ้น แต่ถ้าท่าตาย ก็มีอยู่นะ เดี๋ยวทำให้มันเลือดน้อยก่อน ถ้าตายแรกก็ วู้ โอ้ ให้เจอ นี่ถ้าตายแรกก็น่าจะไม่มีล่ะ คือ บี เออป่ะวู้ อืมทิม ป่ะ อย่างนี้อย่างนี้อ๋อ ถ้าตายก็คลิปดู ต่อไปถ้าตายที่สอง จึ๊บนี่ไง บินขึ้นไป อาโนโกเปเนโนโมกายอ๋อ ถ้าตายที่สองน่าจะมีอยู่นะจำไม่ผิด ไป เออเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน ต่อไปก็จะเป็นท่าตายที่สามแป๊บนึง เดี๋ยวรอกูดาวเสร็จก่อน ไปไปไปชื่อชื่อไปอืม ถ้าตายที่สามต้องสวยขึ้น อืม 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 นี่ไงแล้วก็ ว้าว ต่อไปน่าจะเป็นแปลงร่างละ แปลงร่าง แปลงร่าง ตัวมันก็จะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนท่าแรก เฮ้ย เติบ ท่าแรก โอ้ ใจเย็น อย่าเพิ่งตายนะ อย่าเพิ่งตาย โอเค ต่อย ท่าสองต่อย ส่วนท่าที่สามเปลวไฟน้ำแข็งก็ เอาน้ำแข็งขึ้นมาแล้วก็ระเบิดเป็นไฟ แล้วมันก็จะหมุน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  ตะปักกะปีกะปักกระเป๋า ไฟน้ำแข็ง เฮ้ย โอ้ ถ้าแปลงร่างหมดเดี๋ยวผมมาฟาร์มใหม่ก็ได้ โอเคครับท่านผู้ชมผมฟาร์มเสร็จแล้วงั้นก็แปลงร่างเลย ไม่
มันนึกว่ามันกดตัวนี้
ทุกคนเห็นท่าแรกใช่ไหม
อืมตัวนี้
ท่าแรก ท่าสองก่อไปก็ท่า ผมจะทำให้มันตายก่อนเพราะว่า เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไร ทุกคนน่าจะเคยเล่นกันแล้วแหละ แต่มันมีอัปเดตครั้งใหญ่มั้ง ครั้งใหญ่หรือใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้ นี่ท่าตายมันเหรอ ดู ทุกคนดูท่าตายมันนะ ทุกคนเห็นอย่างนี้จะเหมือนไม่มีอะไรใช่ปะ อันนี้ เหมือนเหมือนอะไรปะ เหมือนอะไรไหม คุ้นๆไหมเหมือนยูจิไหม เหมือนไหมยูจิอะ ตอนตอนที่ไอ ไอนั่นอะ ตอนที่ไอ ตอนที่ไอ ไอ มาคิโตะมันเดินหนียูจิอะยูจิเดินท่าอย่างนี้เลยอะ ไม่ใช่ มันมันเกิน ยูจิมันมันเหมือนยูจิเลย เหมือนเป๊ะเลย เหมือนทุกอย่าง อืม เหมือนมากเลยเมื่อกี้ทุกคนเห็นปะ อืม เหมือนไหม ใครว่าเหมือน บ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วย อืม ไปไหนแล้ววะ นี่นี่นี่ อืม ยังไม่หายหนาว โคตรแหลกเลยเดี๋ยวผมจะฟาร์มให้ดูอีกท่าที่ตอนมันยังไม่ตายแล้ว โอเคก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวผมบอกด้วยว่า <coughs> ถ้าท่าสุดท้ายของตอนแปลงร่างอ่ะมันจะลดแค่ครึ่งหนึ่ง บอกแค่นั้น มา ท่าสุดท้าย ท่าสุดท้ายเหรอครับ ก็ไม่มีอะไรหรอกก็ประมาณนี้ ท่าสุดท้าย แล้วก็ปัง แล้วก็ ไม่มีอะไรหรอกมันก็จะลดแค่ครึ่งหนึ่ง ปึ๊บ อืม สี่สิบแปด ท่าหนึ่งท่าตายมีปะ ฮู้ อืม ท่าตายดูเหมือนว่า จะไม่มีแฮะ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบไปแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย